วันนี้เราจะทำเป็นงานศิลปะ ก็จะมีทั้งหมดสองอย่างนะคะ เทสีน้องหมีนะคะ แล้วก็ไปที่ paint bar นะคะ วาดรูป เราเลือกเป็นไซส์นี้นะคะพันสี่เก้าสิบแล้วก็เลขสีหกขวดนะก็จะได้พวงกุญแจอันนี้มาด้วยนะคะ สามารถเอาไปห้อยได้ ภาพที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นภาพเหมือนพี่อเล็กธีรเดชนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพัดในช่อง PatPar Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราจะพาทุกคนไปทำ One Day with พัดพาอีกแต่ไม่ใช่ One Day ธรรมดานะคะ วันนี้เราจะทำเป็นงานศิลปะ ก็จะมีทั้งหมดสองอย่างนะคะ เทสีน้องหมีนะคะ แล้วก็ไปที่ paint bar นะคะ วาดรูป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่แรกกันก่อนเลยก็คือการที่เราไปเทสีน้องหมีดูซิว่าเราจะได้งานศิลปะออกมาเป็นยังไงนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ฝากติดตามกันด้วย ไปกันทาดา เรามาถึงที่แรกกันแล้วนะคะที่ Junybear Workshop ค่ะ ก็นี่เลยเป็นร้านของเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนก่อนที่จะเข้าข้างในกัน นี่นะคะเราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ตอนแรกก็คือเปลี่ยน slipper กับใส่ผ้ากันเปื้อนเนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกไซส์น้องหมีกัน นี่เราเลือกเป็นไซส์นี้นะคะพันสี่เก้าสิบแล้วก็เลขสีหกขวดนะ มันจะมีไซส์ใหญ่สุดด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าไม่รู้จะไปตั้งไว้ตรงไหนนะคะ เลือกเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อย จะแถมพวงกุญแจอันเล็กด้วยหนึ่งอัน
อันนี้เป็นตะกร้าเลือกสีนะคะ สีที่มีตอนนี้จะตามชั้นวางเลยค่ะ
นี่เราเลือกสีมาแล้วนะคะ ก็อยากได้ประมาณตัวนี้มันน่ารักนะ เลยเลือกสีตามมานะคะ เป็นประมาณนี้ นี่นะคะเราก็อยู่กับน้องหมีเรียบร้อยแล้วนะคะไซส์ M ก็เดี๋ยวรอสีพี่เขาไปเตรียมให้นะคะ แล้วก็จะได้พวงกุญแจอันนี้มาด้วยนะคะ สามารถเอาไปห้อยได้ เดี๋ยวอันนี้จะดูนะว่าจะเอาไปให้ใครอีกทีนึงห้อยอะไรอีกทีนึงนะคะ สีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะอธิบายให้ฟังค่ะ
อ่าเราจะเริ่มเทสีกันตั้งแต่ส่วนหัวก่อนนะคะลำตัวแขนขานะคะ เราจะเว้นส่วนหูไว้เป็นส่วนสุดท้ายในการเทนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะต้องใช้มือค่ะ จับหูไว้เพื่อเอียงไปมาในการเทสีของลูกค้าได้สะดวกมากขึ้นนะคะ เวลาเทสีเดี๋ยวสีจะมาไหลตรงจานนะคะ สามารถใช้ช้อนที่ทางร้านมีให้นะคะ ตักสีตรงจานแล้วก็ราดไปตามส่วนต่างๆ ที่สียังไหลเข้าไม่ถึงได้เลยค่ะ ส่วนตัวพู่กันเราจะใช้ตามซอกแขนซอกขาซอกคอนะคะแต่เราจะไม่ไประบายสีตัวน้องโดยตรงนะคะ จะใช้วิธีการจิ้มสีแล้วก็แต้มๆเอาค่ะ เดี๋ยวสีจะไหลให้อัตโนมัตินะคะ ถ้าเกิดว่าเช็คหน้าหลังเรียบร้อยแล้วก็สามารถราดหูเป็นส่วนสุดท้ายได้เลยค่ะ ส่วนการผสมสีทางร้านจะมีแก้วให้หนึ่งใบนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการผสมสีไม่ว่ากี่สีก็ตาม สามารถเทลงในแก้วใบนี้นะคะ โดยหนึ่งรอบจะไม่เกินครึ่งแก้วนี้นะคะ ตัวพวงกุญแจก็สามารถเทสีได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องแกะตรงนี้ออกนะคะ
ค่ะ
ปริมาณของสีจะพอดีกับน้องตัวหมีและพวงกุญแจแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าขอเพิ่มจะเป็นแก้วละห้าสิบค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ ให้ดูศิลปะนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วน่ารักมากเละเทะไปหมดเลย นี่น้องหมีตัวเล็ก อันนี้ต้องทิ้งไว้สองวันนะคะ รอสีแห้งแล้วค่อยมารับกลับบ้านสำเร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะไม่นานมาก แล้วแต่ว่าใครจะปานีตขนาดไหนนะคะ เย้ตอนนี้เราก็ทำน้องหมีเสร็จแล้วนะคะ ทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กเลย ก็เดี๋ยวอีกสามวันจะให้แกร็บมารับน้องหมีกลับบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไงสวยไหมถ้าเกิดตอนสีแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปกิจกรรมถัดไปจะพาไปทำอะไร ทุกคนรอดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโครงการพิมานซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปร้าน Paint Bar นะคะ อยู่ชั้นหก Paint Bar อยู่ชั้นหกนะขึ้นลิฟต์ไปกันเลย ไปเจอกันข้างบนละภาพที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นภาพเหมือนพี่อาเล็กธีรเดชนะคะ นี่นะคะรูปที่เราจะทำเดี๋ยวดูซิว่าจะออกมาเหมือนไหม เดี๋ยวลองดูเราระบายนะทุกคน
You think you know me. Say I'm as cold hearted as they come. You think I'm slowly cutting my ties with you, that I'm done. Here's what you don't know. Feelings, they grow slow. I've just been caring for my
เดี๋ยวไปล้างพู่กันเปลี่ยนน้ำกันนะคะ ระหว่างรอแห้งนะคะ ที่นี่ก็มีเครื่องดื่มให้สั่งด้วย เราก็สั่งโค้กมาทานนะคะ ดูสิเราลงพื้นเสร็จแล้วเก่งไหม เดี๋ยวเราจะทำต่อไปนะคะ นี่ผลงานของเรา เสร็จแล้วนะคะผลงานของเรา โอเคค่ะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานมากเนาะแต่ว่าทำที่ Paint Bar พี่ๆเขาคอยสอนนะคะ ก็เราทำได้ไม่เหมือนต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงนะ แล้วก็งานออกมาสวยมากก็ให้ดูนี่ภูมิใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอากลับไปตั้งโชว์ที่บ้าน เอาละค่ะ วันนี้ทั้งวันนะคะ ก็พาทุกคนมาทำงานศิลปะชิ้นเอกโบแดงของเรานะคะ ทั้งทั้งที่ Junybear นะคะและเทสีน้องหมีนะคะ แล้วก็ที่ Paint Bar ที่ระบายสี พี่เขาแอบชมด้วยว่าเราเก่งนะคะ เหมือนมีพื้นฐานแต่ความจริงเราไม่มีพื้นฐานการทำศิลปะใด ๆนะคะ ค่อนข้างภูมิใจกับตัวเองมากนะคะ เทียบกับตอนเช้ารู้สึกภูมิใจกับ Paint Bar มากกว่านะ ฝากติดตามด้วยต่อไปจะพาไปทำ One Day with พัดพาที่ไหนกันอีก ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนกระดิ่งติ๊งๆ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย